วันนี้เราเอารถมาใส่ tpms นะครับ ซับทวียางยนต์นะ คันนี้เป็น Honda CRV นะครับ Gen 5 มั้งนะมาใส่ tpms เหมือนกัน มาดูเขาถอดยางเอาเซ็นเซอร์มานะ เดี๋ยวผมเอาไอ้ตัวเซ็นเซอร์มาใกล้ๆก่อนว่าเดี๋ยวเขาเติมลม มันจะได้ขึ้น ตอนเนี้ย หน้าซ้ายเขาใส่ละ34เห็นไหมครับ แต่หน้าขวาอย่างนี้หน้าซ้ายเขาใส่ไปละ นี่ นะ บอกแล้วแม่งเบอร์11กันขโมย <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวทีละอันเดี๋ยวผมเอาเซ็นเซอร์ให้ เข้าทีละคันเข้าทีละล้อ อีตอนออกมาไม่เท่าไหร่อีตอนเข้านั่นแหละ ไม่รู้ว่าจำเป็นไหมนะว่าต้องเอาตัวนี้ใกล้ตอนเติมลมไหมนะแต่ผมว่าเอามันใกล้ๆอ่ะสบายใจกว่า นี่มีตัวทีเหรอตัวทีไขง่ายอ่ะแต่อย่างว่าที่ร้านก็มีแต่ตัวทีเบอร์10
18
เบอร์11ไม่มี มี10 12 13 14 11ไม่มีอ่ะ เนี่ยมาละ หน้าซ้าย เห็นปะ
33เหรอ
นี่7นี่กระพริบเนี่ย
เฮ้ยเจ็ดจริงเหรอ
ก็เนี่ยเดี๋ยวรอก่อนรอมารับสัญญาณก่อน
เดี๋ยวผมใช้ต้องดูที่เครื่องดูพี่
เราวัดก่อนว่าของเราเท่าไหร่ เนี่ยตอนนี้13 ปอนด์นึงลองวัดดูดิเท่าไหร่
เครื่อง
12เห็นไหมไล่ๆกันเลยเห็นไหมอ่ะ เอ็งอัดขึ้นมาเลย ต้องอัดให้มันเด้งมา หรือว่าอัดพอดีเลย
เออ ไม่ พี่ใช้เท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
มันเด้งแล้วตอนนี้ลมอ่ะ
ต้องถามเจ้าของรถอ่ะเจ้าของรถใช้กี่ปอนด์ไม่รู้
ประมาณตัวนี้ถ้าเอานุ่มๆก็34
เองอัดไว้34ก่อน แล้วเองจะได้เห็นเลย มันล็อกค่าได้ป่ะ เนี่ยเท่ากันเลยเห็นป่ะ
อ่า
เท่ากันเป๊ะเลย
เอา34ใช่ปะ
เอาไว้34ก่อนเดี๋ยวถามเจ้าของรถก่อนเขาใช้ลมเท่าไหร่ <laughs> เข้าช่องนะลงช่องนะ ลงช่องนะพี่ใช้ลมกี่ปอนด์รถพี่อ่ะ
ผมปกติผมเติม34
34โอเคตอนนี้34แล้ว
อ่าโอเค
อันนี้อันสุดท้ายครับหลังขวา เห็นไหมสังเกตดูมันยังเซ็นเซอร์มันยังไม่ขึ้นเพราะว่าเนี่ยอุณหภูมิมันยัง20อยู่เห็นไหมครับ คันนี้เขาบอกว่า
มันต้องแต่รอบอ่ะ มาเป็นรอบๆไปครับใช่
ติดติ๊กเกอร์ให้ด้วยนะผมติดตรงนี้จะได้เห็นกันชัดๆเหมือนรถผมอะแต่บางคันก็ไม่ติด นี่
เวลาปะยางหรือถอดล้อครับแจ้งเด็กเพื่อความชัวร์จริง
เห็นไหม
แจ้งไปทิ้งลง
เรียบร้อยนะครับคันนี้ CRV Gen 5 TPMS นะครับ นะ Steel Mate TPMS ใช้ยี่ห้อดี มั่นใจนะครับคันนี้เขามีปัญหามาก่อนคือเมื่อกี้ไปบดยางมานะครับเพราะยางแบนแล้วไม่รู้ตัว นะอันนี้ติดจะได้สบายใจติด TPMS เรียบร้อยแล้วนะครับร้านชื่ออะไรเนี่ยร้านเนี้ย
ชื่อทวีทรัพย์ยางยนต์ครับ
ทวีทรัพย์ยานยนต์เป็นอะไรกับทอใจใหญ่อะ
เป็นน้องชายครับ
เป็นน้องชายนะที่ผมไปบ่อยๆนะร้านนี้แม่งเนี่ยทำแต่รถซิ่งไง
น้องชาย
อ้าวฝากร้านหน่อยเจ
ร้านยางชื่อร้านทวีทรัพย์ยางยนต์ไร่กล้วยนะครับช่วงล่างแม็กยางถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับแอร์ระบบไฟ
โอ้โหตายหาหมดเลยแล้ว ร้านผมทำอะไรเนี่ยร้านมันทำหมดแล้วเนี่ย
มาครับยินดีครับไร่กล้วย ขาขึ้นโรบินสันอยู่ติดกับโรงเรียนอัสสัมชัญครับห่างกันแค่100 เมตร เข้ามาได้ครับ
โอเคขอบคุณครับ